ลิขสิทธิ์นะคะ
ไม่ให้กฎหมายเขามีอยู่แล้ว หนูใจเย็นแต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีเอกสารมาจับไม่ใช่มาสุ่มสี่สุ่มห้าจะเอาอันไหนอันนี้อันโน้นก็ได้พี่
มาร์คเก็บแป้งมิทีน
เอ้าแล้วเมื่อกี้พี่มาบอกพี่มาจับลิขสิทธิ์ มอกแล้วพี่มาพี่ไม่ได้มาด้วยกันเหรอพี่ไม่เหมือนกัน ร้านไหนคะ
ไปดู
ได้แล้วเหรอ
ครับ
ร้านไหนร้านไหน
จับร้านหลังเรียบร้อยแล้วครับ
ร้านไหนคะร้านไหนคะ
จับข้างหลัง
ร้านไหน
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็นคุณใจเย็น ใช้ลมอย่าใช้ลมคุยกันใจเย็น
พี่ถ้าพี่มีเอกสารมาพร้อมพี่อ้างได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เสียเวลาคนก็ขายของไม่ได้
ลิขสิทธิ์
แม่คะวันนี้ก็เงียบ พี่ต้องเข้าใจความรู้สึกคนทำมาหากิน
เข้าใจเข้าใจไง
แต่ไม่ใช่เรื่องจะมาจับก็จับพี่ต้องรู้ก่อนว่าเนี่ยพี่มาร้านนี้พี่รู้เลยว่าพี่ต้องจับตัวไหนไม่ใช่มาสุ่มสี่สุ่มห้า พวกพี่บอกว่าสินค้าเราแปลก เมื่อกี้พี่พี่คุยเพื่อนพี่เหรอว่าจับอะไรกันไหน ร้านไหนคะ
ไหนพาไปพาไป
ไม่จำเป็นต้องพาพี่ไปเอาร้านนั้นมาคุยได้หรือเปล่า ได้สิพี่ไปเอาร้านนั้นมา
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเนี่ยไม่มีเอกสารในการจับ
ก็จับไม่ถามมอกไง
ไม่แล้วพี่พี่ต้องมีใบมายื่นด้วยนะ
ไม่เกี่ยวมอกไม่ต้อง
แต่ว่ามันก็เลยเวลาราชการแล้วค่ะทำมาค้าขายมันก็แค่หกโมงค่ะ มันถึงแค่หกโมงเย็นค่ะ
มอกคือสินค้าสถานที่ผลิตวัตถุดิบมันไม่ใช่กระทรวงนี้
พี่ต้องมามาแสดงเลย
หน้าไม่อาย
เออ
พี่ว่าคนขนาดกินชิ้นละสามเก้าบาทพี่ว่าป่าเนี้ยโดนข่มขืนตั้งหลายคนทำไมพี่ไม่ไปจับงานการเนี้ยเยอะตั้งแยะพี่ทำมาค้าขายใช่พี่พี่เข้าใจ
ใจเย็น
ว่าเข้าใจเย็นนะว่าพี่มีเอกสารอะไรมา
ไม่
ไม่ไม่ ทุกอย่างต้องมีเอกสาร
ไม่ได้มาตรฐานไม่ต้องมี
เอ๊ะไม่มีได้ไงอ่ะ เวลาไปเวลาไปไหนต้องมีเอกสารอย.ก็ต้องมีเอกสาร
ต้องมี
ต้องมีไหนบอกว่าร้าน
ใช่ แล้วพี่ต้องมาทีมงานพี่มาเลยนะพี่ไม่ใช่พี่จะเดินมาคนสองคนสามคนอย่างเงี้ย
เราไม่กลัวแล้วพี่ ถ้าพี่มีเอกสารมาเราไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
แล้วทีมงานพี่อ่ะ
อยู่นู้นอีก
ก็นั่นแหละก็รอค่ะ
พี่หลาย
ฮะ บอกว่ามอกไม่มีเยอะทุกครับ
มันไม่เกี่ยวพี่มอกเป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ไม่ติดไม่ติดสลากผิดกฎหมาย
โอ้โหไม่ติดฉลากนี่ไม่มีฉลากทุกตัวแล้ว
นั่นแหละก็ผิดไง
มีบาร์โค้ดทุกตัวค่ะ มี คิว อาร์ code ของมันทุกตัว
ฉลากภาษาจีนก็ซื้อจากจีนไงพี่สำเร็จก็ซื้อจากจีนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมก็ยังถามอยู่มอกเป็นหม้อพวกตะหลิวพวกนั้นไม่ใช่เหรอ มอกผมคิดออกแต่หม้อรู้จักแต่หม้อมอก
มอก
หม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
แผนกเครื่องสำอางไม่ต้องใช้มอกนะพี่ไม่ต้องใช้ค่ะแผนกเครื่องสำอาง
เปิดเดี๋ยวเปิดกฎหมายดู
ค่ะไม่ได้เลยค่ะ
เปิดให้ดู ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยพี่แต่ว่าพี่ขายของไม่ดีเลย เห็นแล้วเราใจหาย เออ ไปแม่งไล่ตลาดแล้วลูก พี่หายเลย ไม่เวลาราชการหรือเปล่าพี่ไม่ทำงานตามเวลาราชการนะพี่ป่าเนี่ย หาทางลงไม่ได้ค่ะ ขนาดตั้งด่านพี่ไม่มีเอกสารเลยไม่มีระดับ ระดับใดไม่ใหญ่เขาไม่ให้ตั้งนะ พี่จะเรียกอะไรนักหนา
อะไรนะ อะไรนะ
search เลย
อ๋อผมไม่ไม่ไม่ได้จับลิขสิทธิ์ครับ
อ้าวมึง มึง search มกใช้กับอะไร
จับสินค้าที่มีมาตรฐานมอกครับ อะไรนะ
พี่ไม่ได้มาตรฐานยังไงอะ
นี่ไง ที่ไม่ติดเนี่ย
เอาทาตาก็ติดอยู่ดีปกติเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานตรงไหนวะ
อ๋อไม่ไม่ติดก็นั่นอยู่แล้ว
อะไรวะภาษาไทยมันก็มีมันทำไมจะต้องติดฉลากอ่ะพี่
ไหนวะพี่ฉลาด
ไม่ไม่ทุกตัวติดหมด
คิว อาร์ code มันก็มี
เนี่ยมีทุกอย่างภาษาไทยมันก็มีเนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยว คิว อาร์ code ครับไม่เกี่ยวกัน
แล้วอะไรอะไร
ทำไมจะต้อง
มก
มันก็มีเนี่ยเนี่ยภาษาไทยมันก็มีอ่านไม่ออกกันเหรอ
จากอันนี้
ตรงไหนไม่มีวะพี่หนูช่วยดูหน่อยดิว่าตรงไหนพี่ช่วยชี้หน่อยพอดีหนูก็ไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้มา
ถ้าเป็นของนำเข้าแล้วไม่มีฉลากภาษาไทยเนี่ยมันน่าจะเชื่อถือหน่อยแต่อันนี้ภาษาไทยเต็มที่
พี่ดูให้หน่อย
มันมีหมดค่ะของมันสินค้าของมันวันผลิตมีอย.
เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูตัวไหนที่มีมอกเปิดให้ดู
ของมันค่ะ ไม่ค่ะพี่จะเอาอะไรกันแน่คะสรุปอ่ะ
อันนี้ก็ไม่มีเนี่ย
ไม่พี่จะเอาอะไรทีแรกอ่ะพี่จะเอาอะไร
เนี่ยอันนี้ก็ไม่มี
มันไม่มีหรอกค่ะมอก
เดี๋ยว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 มอกของพี่อยู่ตรงไหน
เออ
เพราะว่าไอ้ผ่านเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็น จี เอ็ม พี ต้องผ่านมาตรฐาน
เอาไม่เป็นไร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 ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวพี่หนูมีตัวอย่างไหมไอ้มอกพี่มีตัวอย่างหรือเปล่า
มันมีอะไรบ้าง
ฮะ
อ้าวจับลิขสิทธิ์ผ้าห่มวันนี้มามอกอีกแล้ว
พี่บอกพี่ไม่จับลิขสิทธิ์แล้วพี่ไปเอาผ้าห่มทำไมอ่ะ
ยังไง
ผมบอกผมมาจับมาตรฐานมอก
แล้วนี่ไอ้ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ไอ้ผ้าห่มมันมอกได้เหรอพี่
เอาอย่างงงดิ เราจะงงเรื่องอะไรอ่ะตำรวจทำงานเลยเรื่องของเรา
มันต้องมีว่าจับอะไรด้วยพี่
ฮะ
ตำรวจไม่จับสิ่งสี่ห้าพี่หนูบอกเลยนะ ถ้าว่าลิขสิทธิ์แมนยูก็คือต้องแมนยูคิตตี้ก็คือคิตตี้พี่มันจะเอาคิตตี้แมนยูทุกอย่างมันต้องมีเอกสารหนึ่งอย่าง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่งั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้มาจับลิขสิทธิ์คุณฟังก่อนดิ
ไม่ใช่หนูเคย
ฟังก่อนคุณฟังก่อน
หนูมีเพื่อนเป็นลิขสิทธิ์เขาบอกเขารู้
อืมคุณฟังก่อน ไม่ผมไม่ได้มาจับลิขสิทธิ์
ต้องมีต้องมีต้องมีเอาพี่ไปเอาผ้าห่มมาทำไมเมื่อกี้โดนตัวผ้าห่มด้วยเหรอ
ตอนแรกมาจับลิขสิทธิ์ ตอนแรกมาลิขสิทธิ์
พวกนี้เหรอพวกนี้เหรอ
ใช่ไหมใช่พวกนี้เปล่าที่จับผ้าห่มเมื่อกี้
คนเดียวกันใช่ไหม ไม่ใช่พี่หนูบอกเพื่อนหนูมีไอ้ลิขสิทธิ์เพื่อนหนูบอกเลยว่าถ้า
น้องใจเย็นน้องใจเย็นน้องน้องคนนี้น้องกับพี่สวนสวนทางกันอยู่นะในเรื่องคำพูดเนี่ยเออ
ไม่
นี่ไงพวกเนี้ย
หนูเป็นคนที่เข้าใจว่าต้องมีหลักฐาน ต้องมีว่า มันอยู่ตรงไหนเพราะแต่หนูซื้อเครื่องสำอาง
นั่นแหละที่มีมกจับให้หมด
มันไม่ได้หรอกค่ะพี่เพราะว่า
มาชาติมาแล้ว
ตัวอย่างมกพี่อยู่ไหนด้วย
ไม่เคยเห็นมอก เลย
ใช่
เครื่องสำอางหนูไม่เคยเห็นมอกแค่ข้างหม้อข้างไอ้
ขอดูไปด้วยตัวอย่างมอกมันคืออะไรบ้าง
ใจเย็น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 ดิใจเย็นดิ
พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่พี่ พี่ต้องมีหลักฐาน
หลักฐานคืออะไรอ่ะ
ไหนตัวอย่างมอกพี่อะ
อ้าวไหนของพี่อ่ะไหน พี่จะจับอะไรพี่ต้องมาพี่ต้องรีบมาใช่พี่ต้องมีใบมาด้วยว่าพี่อ่ะพี่จะจับมกของอันนี้นะ
ไม่ใช่มกเนี่ยมันจะติดข้างหลัง วิธีการใช้อ่ะ เนี่ยเนี่ย ใจเย็นนะผมจะอธิบายให้ฟังนะ
ใช่ อ่ะฟัง
อันนี้ใช้ทำอะไร
แต่งหน้าค่ะ
มามันต้องมี
ใช่ค่ะมกเป็นอุตสาหกรรมทำหม้อค่ะติดกับหม้อเลยค่ะ
ใช่ ไม่ใช่อันนี้ใช้ทำอะไร
แต่งหน้าค่ะไม่ได้ทำกินค่ะ
อ่ะแล้วมีไหม
พี่คะเครื่อง
มีไหม
มีค่ะนี่ไงคะแล้วมกของพี่คืออะไร
สำอางมันต้องผ่าน จีเอ็มพี
ไหนอะมกมีไหม
คะ มกของพี่คืออะไรก่อน
ที่เป็นภาษาไทยอ่ะ
อ่ะไม่มีภาษาไทยตรงไหนคะ
โอ๊ย
เนี่ยมีไหม
อ่ะมันเป็นของต่างประเทศค่ะ
ก็ใช่ไงก็ไม่ผ่านมกไงเข้าใจไหม
โอ๊ย
พี่เอาของมกพี่มาเลยค่ะ
เดี๋ยวผมกลับไปดูไม่เป็นไร
อ่ะ อ่ะโอเคพี่พี่ไปเอาเครื่องสำอางของมกพี่มาเลย
จูนจูนแป๊บอันนี้ของนำเข้า
อืม
ของนำเข้าและไอ้พวกที่นำเข้าจากไทยไปต่างประเทศไม่โดนจับชิบหายแล้วพี่
เขาก็ต้องผ่านภาษีครับ
เอ้า
เสียภาษีครับเสียภาษีมกครับ
เขาก็เสียภาษีเข้ามา
ใช่ก็เสียภาษีเข้ามา
เขาเสียภาษี
ไม่เสียเสียแล้วเขาต้องติด
ค่ะ
ต้องติด
เสียเวลาไม่ติด
งั้นพี่ก็ต้องไปจับไอ้พวกต้นทางแล้วล่ะมันไม่เกี่ยวกับพวกขายตำอย่างเงี้ยล่ะ
แม่มาเห็นเนี่ยคนละตัว
ถึงอ่ะ เราเชิญไปนิดๆดีๆก็เงียบแล้วก็จบแล้วไม่มีอะไรก็ขายของต่อได้
พี่เมื่อกี้พี่เอาผ้าห่มมาใช่ไหม
ไม่อยู่ก็พี่บอกว่าพี่จะมาเอาสบู่
ใช่ไหมเมื่อกี้
ใคร
พี่ไปจับผ้าห่มมาใช่ไหมเมื่อกี้ผ้าห่มนาโนที่ข้างหลังอะ
อ๋อผมไม่ได้จับ
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทีมงานพี่
ก็ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันอันนั้นลิขสิทธิ์ไล่นี่มกพี่เอาอะไรกันแน่
ใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็นเนี่ยคุณใจเย็นเนี่ยคุณใจเย็นเนี่ย
ไม่ใช่พี่ พี่นึกว่าขึ้นเสียงได้แค่คนเดียว
เออ
หนูก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกันนะ
คุณก็ใจเย็นดิคุณฟังสิ
แต่ต้องมีเอกสารนี่
พี่กลับไปกลับมาพี่ไหลจากสบู่มาเครื่องสำอางอะไรของพี่อย่างงงไปหมด
ผ้าห่มนี่ลิขสิทธิ์เหรอ
แล้วทำไมกลุ่มเดียวกัน
ฮะ
ผ้าห่มนี่ลิขสิทธิ์เหรอผ้าห่มอ่ะ
ผมไม่จับลิขสิทธิ์คุณฟังก่อน
แล้วไปจับเขาทำไมไม่กี้เขา
อ่าน่ะก็มีข้อหาจับ
พี่พี่ตั้งข้อหาคนสี่สี่สี่ห้าไม่ได้นะพี่มันไม่ใช่เรื่องนะ
บ้านเก็บของเสียเวลาเถียงไม่ประโยชน์หรอกกลับบ้านเถอะขายของยิ่งไม่ดีอยู่
เออ ร้านไปไปเก็บร้านเสียเวลา
เออ
ไม่มีเอกสารไม่มีไม่มีว่าจะจับ จับมั่วแล้วไปเอาผ้าห่มมาด้วยนะบอกไม่ลิขสิทธิ์
บัสของมันเลย
นี่แหละตัวเนี้ยตัวไอ้
ไม่ค่ะพี่ก็เอาเอกสารมาก่อนพี่เอาเพื่อนพี่มาก่อนไม่
มันไม่ต้องมีเอกสาร
ไม่มีไม่ได้ค่ะมันต้องมี
ค่ะพี่ก็ต้องมาพาเชิญพาหนูไป มันสองทุ่มแล้วพี่มันสามทุ่มแล้วมันไม่ใช่แล้วค่ะตำรวจเนี่ยเขาข่มขืนกันตอนนี้พี่ไม่ไปเฝ้าล่ะ
ใจเย็นใจเย็นเราใจเย็นใจเย็น
ก็หนูใจเย็นค่ะหนูรอเลยเนี่ยหนูเข้ามา
ให้ตำรวจเข้ามา
กลับบ้านเถอะไม่ต้องไป
ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวสายตรวจกำลังมานะใจเย็นใจเย็น
ค่ะ เข้ามาค่ะ
เก็บแล้วไม่ต้องมาใจเย็นใจเย็นเก็บ
ไอ้พวกนี้ห้ามเก็บนะ เนี่ย
เก็บ จะมาใจยงใจเย็นอะไรพี่ เอกสารก็ไม่มีให้
คนขายของที่มันรอใจเย็นใจเย็นลูกค้ามีคนซื้อไหมคะไม่มีค่ะ ค่าล็อกหนูไม่ใช่วันละห้าร้อยเลยพี่
กลับบ้านกลับบ้าน
สรุปเอาสบู่หรือว่าเอาเครื่องสำอางคะ
เนี่ยเอาเอาอุปกรณ์นะ
ค่ะก็รอค่ะ
อีแห้ง อะไร ถ่ายไว้นะ
ไม้ อ้วนเอาอันไหนเดี๋ยวรอเราขอแสดงความรู้
ไอ้นี่นะพี่ หนูให้โอกาสพี่พรุ่งนี้พี่มาจับประกันพี่เอาเอกสารมาก่อนถ้าพี่ไม่มีเอกสารพี่ไม่ต้องมา
อ๋อไม่ต้องใช้เอกสารแล้วครับใจเย็นนะเออเดี๋ยวจับจับตัวนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวจะจับคืนนี้น้องจับวันนี้ด้วยไม่จับพรุ่งนี้วันนี้เดี๋ยวจับ
ก็รอ
อ่ารอแป๊บนึงโอเค อันนี้
มาแล้ว
อันนี้ชัวร์นะ
เนี่ยพวกนี้
จะมาจับได้ยังไงพี่ภาษาไทยเขาก็มี
เอาน้องมา
นี่ไงตัวนี้ไม่มี
เอาเอาไป
มาแล้ว
ฟ้าเก็บเลยทยอยเก็บเลยไม่เป็นไรค่ะน้อง
โอ้พวกเราตำรวจมาแล้วค่ะ
อ่า
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ตำรวจเพิ่งมาที่หลังนะคะตำรวจไม่ได้มา
อืมมันจะร้องกันนั่นเอง
ไปเอาแค่นั้นแหละน้องพี่ขอกล่องหน่อยจะเอาของ
พร้อมกันนะคะ
ไม่ค่ะพี่ต้อง
กลางไป
ไม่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 
เอามาสิคะ
อะไร
พี่ก็ต้องมีของพี่มาค่ะ
ไม่ยังไงผมไม่ได้มีลิขสิทธิ์ผมมาจากมอก
โอ้ยพี่
มาจากอุตสาหกรรม
อ้วนต้องเก็บเก็บเอาไหน
นี่ไงเนี่ยแค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม
เออที่มีภาษาไทย
พี่ ยังไงเราก็ไม่ให้จับครับพี่ คุณไม่ได้แจ้งสอนอด้วยตรงเลยว่าพี่จะมาจับพี่ต้องแจ้งสอนอ
ใช่ ใช่
พี่ต้องมีตำรวจมาด้วยพี่ถึงจะแจ้ง
ใช่ค่ะ
นี่ที่มาตำรวจทั้งนั้นเลยตำรวจทั้ง
พี่ไม่ได้
ก็พี่โทร
นั้นเลย
ไปแจ้งก่อน
ตามเมื่อกี้ไง
ไม่นี่ก็ตำรวจผมก็ตำรวจนี่ไง
ก็รู้แต่ว่าพี่
เออไม่เกี่ยว
เออ
เมื่อกี้พี่ไปเอาผ้าห่มมาซึ่งพี่บอกว่าพี่ไม่ได้จับ
ผมก็ตำรวจ ไม่ให้เขาดูแล้วแสดงแล้วแสดงเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้
แสดงแล้วครับแสดงต้องมาแล้วครับ
ก็ต้องให้ต้องให้ ต้องให้ทางร้าน
ขออันนึง
แสดงแล้วครับ
คุยกันดีๆขอความร่วมมือถุงแค่นี้เดี๋ยวไปคุยกัน
อ๋อไม่ต้องแจ้งครับตำรวจด้วยตำรวจผมก็ต้องที่
เอาไม่แจ้งไม่ได้
อ่าไม่คุย
นี่อยู่แล้ว
ค่ะต้องแจ้งสอนอก่อนค่ะ
ไม่คุยเดี๋ยวพี่เอารวบ
ไม่แจ้งสอนอพื้นที่ก่อนค่ะ
เอกสารยื่นเลยค่ะ
ตำรวจ
อ้าวหนูก็ขอดู
หนูขอดูมาขอถ่ายด้วยมา
ขอดูค่ะ ขอถ่าย
ผมไม่ได้จับลิขสิทธิ์คุณเข้าใจไหมเนี่ย
ขอถ่ายด้วย
โอ๊ยพี่
พี่ไหลว่าสบู่ไหลมัน
คุณตำรวจ
อาญาอยู่นะ
ไหมคะคุณตำรวจช่วยดูหน่อย
คุณตำรวจยังไงคุณตำรวจ
เราบอกอย่ายาแล้วไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะเขาไม่เข้าใจนะว่าเราจับอะไร
ยังไงคุณตำรวจยังไง
ไปเอาแค่นี้เอาแค่ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจยังไม่รู้เรื่องเลยพี่จะมาเอาอะไรอยู่ดีจะมาเอาของไปได้ยังไง
เออตำรวจยังไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ
พี่แจ้งแจ้งนะเออวันบอกได้
จะแจ้งได้ไง
ต่อหน้าเนี่ยตำรวจทั้งหมดแหละเนี่ยตำรวจ
ไอ้ลิขสิทธิ์กับไอ้เครื่องหมายการค้านะมันคนละอย่างกัน
ยังไงคะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นนี่ก็จับข้อหาอะไร
ใช่
อ่าไม่ไม่มี
หนูเสียภาษี
ใช่
มาตรฐาน
เข้ามาแล้วค่ะ
พี่ยังไม่รู้เลย
พี่จับอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
เนี่ยกำลังจะบอกคุณก็ไม่รู้เลยคุณไม่รับฟังเลย
เอาค่ะ อ่าฟังค่ะ
พอจะบอกปุ๊บไม่รู้เลยนะอ่าแล้วก็จะอธิบายอ่า
เอาพี่พูดเลยค่ะ
แต่ไม่มีมาตรฐานมอก
อ่า
เอาตัวไหนบ้าง
นี่ไง
อ่ะไม่ไม่หนูงงตั้งแต่สบู่ค่ะลามมาเลย
เราอย่าเถียงนี่เราฟังก่อน
อย่าจะเถียงนี่ไง
หนูไม่ได้เถียงค่ะหนูโต้แย้งเฉยๆค่ะ
แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่โรงพักไปว่าที่โรงพักนะไม่ใช่มาโต้เถียงกันตรงนี้ใช่ไหมอ่าในเมื่อเจ้า เจ้าที่เข้ามา
ได้ได้เอา
มาตรวจดูแล้วว่าผิด
ครับเอามาเอา
เราก็ต้องยอมรับ
ครับ
ถ้าเราเราปฏิเสธเราก็ต้องไปที่โรงพักนะไปว่ากันที่โน่น
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาเถียงกันอย่างนี้นะ
อ่าได้ได้ค่ะ
อ่านะอันก็ ก็ต่างคนต่างไปโรงพักนะไปด้วยกันโรงพัก
เนี่ยทีเนี้ย
ไปเอา พี่ขอถุงหน่อยไหม
เอาถุงเลย
พี่หยิบอันไหนพี่หยิบไปเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ก็หยิบไปเลยค่ะ
หยิบไปเลยค่ะ
เอาถุงมาดิ
ไปก็ไม่มีใช่แล้วตำรวจก็มาที่หลังมันต้องมาพร้อมกัน อย่างนี้เราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว มันคืออะไร
ก็คือคือเขาเป็นเขาเป็นสาย
ฉลากภาษาไทย
พี่
ใจเย็นเนี่ย
สลับกฎหมายคุณ
ค่ะ ฉลากภาษาไทย
เอาใส่นี้ใส่นี้
แค่นี้พออันนี้ไม่มีนะ
ฉลากภาษาไทย
อันนี้อันนี้ไม่มีอ่ะนี่
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า
ค่ะ
ของกฎหมายใช่ไหมไม่ใช่ว่าของผิดกฎหมาย
แล้วมันผิดกฎหมายอันไหนอะพี่ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนถ้าผิดกฎหมาย
อ่า อันนี้ไง อ่าโอเคคุณไปเสียงก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ว่าเนี่ยก็แจ้งข้อหาแล้วใช่ไหม
เพราะว่าทุกตัวของหนูมีหนูมีหมด
ใครแจ้งคะ
คนนี่ไง
เอ้า
จับนี่ไง นะเออ เดี๋ยว
ยังไม่มีใบดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าไปว่าที่โรงพักนะเออ
ใช่เจ้าทุกข์ก็ไม่มี
น้องรัฐจะเป็นเจ้าทุกข์นะความเสียหายคือรัฐเข้าใจไหม
ไม่ไม่ ไม่จริงหรอกพี่
เออไม่เป็นไรจบเดี๋ยวไปว่ากันเอาเก็บก่อนเพราะว่า
มันต้องมีเจ้าทุกข์
แค่นี้พอละ
แค่นี้ก็พอ
ไม่มีแล้วค่ะของหนูมีทุกตัว ค่ะ มีทุกตัว
ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยพอแล้ว
ค่ะ
ไปเชิญครับใครเป็นเจ้าของร้าน
น้องใช่ไหมไป
ค่ะเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเค
ไปเนาะ สองคนเราอะไป
เก็บเลย